สวัสดีครับ พวกเราจะมานำเสนอบอร์ดเกมที่ทำจากหัวข้อผีอาเซียน เปรตุภูมิครับ ในอนาคตอันใกล้นี้ประชากรมนุษย์ลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากความเสื่อมโทรมของสังคมและจิตใจอันเลวทรามทำให้วิญญาณมนุษย์จำนวนมากไปเกิดเป็นเปรตและต้องชดใช้กรรมอย่างยาวนานทำให้วิญญาณที่ต้องวนเวียนมาเกิดเป็นมนุษย์มีไม่พอ วัฏจักรชีวิตจึงขาดความสมดุล เราจึงรับบทเป็นผู้เยียวยากลุ่มคนที่จะมาแก้ไขสมดุลนี้ด้วยการใช้เทคโนโลยีปัจจุบันเดินทางไปยังเปรตุภูมิ เพื่อช่วยเหลือให้เหล่าเปรตได้ชดใช้กรรมของตนเอง และปลดปล่อยดวงวิญญาณให้กลับมายังโลกมนุษย์อีกครั้ง แถมยังต้องนำความรู้ที่ได้จากโลกของเปรตกลับมาเผยแพร่ เพื่อยกระดับจิตใจของผู้คนไม่ให้ตกต่ำจนเกินไป จนวนเวียนไปเกิดเป็นเปรตอย่างไม่รู้จบ โดยที่เป้าหมายของเกมนะครับผู้เล่นจะต้องแข่งกันทำแต้มการช่วยเหลือวิญญาณเปรตให้มาเกิดเป็นมนุษย์ และแต้มการยกระดับจิตใจมนุษย์ที่ลดจำนวนมนุษย์ที่จะไปเกิดเป็นเปรตครับเมื่อจบเกมให้ผู้เล่นดูแต้มทั้งสองชนิดของตนเอง แล้วนับฝั่งที่มีแต้มน้อยกว่า ใครมีแต้มมากที่สุดจะเป็นผู้ชนะเกม เขาคือผู้กอบกู้ให้จำนวนประชากรมนุษย์กลับมาเป็นดังเดิม อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นแบบคร่าวๆ แล้วก็การเตรียมเกมนะครับ ผู้เล่นแต่ละคนจะมีกระดานแคมป์และโทเค็นสีของตนเอง ส่วนบอร์ดหลักจะมีจุดสำคัญมี หก โซนนะครับ แต่ละโซนจะใช้ในการทำ action ต่างๆ ต่อมานะครับจะเป็นวิธีการเล่นแบบคร่าวๆ เมื่อเข้าตาเล่นของตนเอง ให้ผู้เล่นเดินโทเค็นคนของตนเองไปในระยะ หนึ่ง หรือ สอง โซนในทิศทางตามเข็มนาฬิกา โดยจะเลือกวางบนช่องว่างใดก็ได้ในโซนนั้นเพื่อทำ action ที่ระบุอยู่ครับ ป่าผีเปรตนะครับเป็นโซนที่สำคัญที่สุดในเกม ผู้เล่นจะมาทำ action ที่โซนนี้เพื่อหยิบการ์ดผีเปรตมาวางบนช่องเหนือกำแพงในกระดานแคมป์ของตนเองที่ยังว่างอยู่ เพื่อสอดการ์ดผีเปรตไว้ใต้กระดาน และเหลือให้เห็นช่องล่างซ้ายสุดของการ์ดจะทำให้เห็นว่าเปรตแต่ละตัวมีความต้องการไม่เท่ากัน ที่จะส่งผลต่อความยากในการช่วยเหลือเปรตตัวนั้นๆ ซึ่งผู้เล่นสามารถที่จะช่วยเหลือและใช้งานเปรตได้โดยที่เป็น free action ผู้เล่นจะทำกี่ครั้งก็ได้ ทุกครั้งที่ทำตามความต้องการที่ระบุบนการ์ดผีเปรตได้ให้เลื่อนการ์ดลงหนึ่งระดับเมื่อลงจนถึงขั้นสุดท้าย ให้นำการ์ดเปรตออกมาไว้ข้างกระดาน และให้เดินตัวนับแต้มการช่วยเหลือเปรตตามที่ระบุบนการ์ดเปรตโดยความต้องการของเปรตที่สำคัญจะมีดังนี้ครับจ่ายทรัพยากรตามที่ระบุ ให้เปรตมาช่วยเหลือเราทำ action ต่างๆ สุดท้ายก็คือ action ช่วยเหลือ action นี้จะช่วยให้สามารถเลื่อนการ์ดเปรตใบอื่นลงได้หนึ่งขั้น เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของเปรต การ์ดผีเปรตหลายใบจะต้องทำ action นี้เป็น action สุดท้าย เพื่อปลดปล่อยเปรตตัวนั้นจากบาปกรรมที่เคยทำมาด้วยการช่วยเหลือเปรตตนอื่น ต่อมานะครับ อันนี้เป็นเมืองหลวงที่อยู่ฝั่งตรงข้าม โดยผู้เล่นสามารถทิ้งการ์ดผีเปรตที่อยู่ข้างกระดานทั้งหมด จากนั้นให้หยิบโทเค็นสีของตนเองตามจำนวนการ์ดที่ทิ้งไปมาวางบนช่องว่าง เมื่อวางโทเค็นผู้เล่นจะได้คะแนนการยกระดับจิตใจมนุษย์ หากมีใครได้แต้มนี้มาจนถึงสัญลักษณ์จบเกม ก็ให้ทุกคนเล่นจนครบตาเล่นแล้วนับคะแนนครับ ต่อมาโซนไซต์งานเป็นโซนเก็บทรัพยากร ศูนย์เทคโนโลยีเป็นที่ที่ผู้เล่นมาเอาการ์ดเทคโนโลยีที่สามารถทิ้งเพื่อทดแทนทรัพยากรอะไรก็ได้ หรือผู้เล่นสามารถจ่ายพลังงานเพื่อใช้ความสามารถของการ์ดก็ได้ แคมป์คนงานผู้เล่นสามารถต่อเติมห้องที่กระดานแคมป์ตัวเองได้ ซึ่งจะช่วยทำให้ผู้เล่นเก่งขึ้นในด้านต่างๆ สุดท้ายคือศูนย์ช่วยเหลือเป็นที่ที่ผู้เล่นมาทำ action แลกเปลี่ยนทรัพยากรแล้วก็ทำ action ช่วยเหลือผีเปรตครับ